สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พอดีนะเดี๋ยวผม <coughs> มีเจ้าตัวนี้ MXR นะครับอะไรนะ M104 ใช่ไหมเดี๋ยวผมเอากล่องให้ดูนะแป๊บนึง นี่นะครับ เหตุผลที่เอามาให้ดูเพราะว่า น้องไปซื้อมานะครับแล้วก็ USA นะครับของ Dunlop นี่แหละ MXR นะครับเป็นอะไรล็อก ตัวปรับปรุงใหม่ของเขา นะครับ กล่องมีเจ้าชิ้นส่วนตัวนี้นะของ Dunlop นะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นตำนานนะ ซึ่งทีแรกมองว่ามันเป็นเขียนว่า distortion นะครับ แต่พอดูในสเปคตัวนี้นะมันจะเขียนว่า Overdrive to Fuzz นะครับใช้ Germanium Organic Germanium Clipping ก็คือตัดเสียงสร้างเสียงด้วย ชิปที่เป็นแร่ Germanium นะครับ ซึ่งลักษณะตัวนี้เขาก็จะบอกว่า Overdrive with just เนี่ย Overdrive อะไร with just the right flower or non-breathing signal break up ก็ประมาณว่า ก็เสียงแบบไม่กัดไม่แผดมากนะ ก็เป็น ปรับเสียงแล้วระหว่าง Overdrive to Fuzz นะ <laughs> แล้วเขาเขียนว่า distortion นะครับและคำว่า distortion เนี่ยน่าจะ มีความหมายถึงเสียงที่แตกพร่านะครับ ก็ไปรบกวนระบบสัญญาณเสียงคลีนทำให้มันเกิดความพร่าแตกออกมาทีนี้น้องเขาซื้อมาแล้วก็ เขาบอกเสียงมันสั้นไปอ่ะนะมันไม่มีความเหนียวแล้วก็รู้สึกว่าเล่นแล้วมันจริงอยู่มันได้ character ซึ่งรุ่นเนี้ยนะครับเขาก็จะเขียน ตัวอย่างไว้ให้ว่าอยากปรับ sound ให้ได้แบบนี้นะครับ back step นะครับ expression ก็จะเร่ง volume level นี่เยอะหน่อยเดี๋ยวผมจะอธิบายเนี่ย แล้วก็ last to now here นะครับก็ประมาณเป็นล็อกยุค 8090 เนี่ยเราต้องการที่เป็นเมทัลขึ้นมาก็บอกว่า made in Rhodes นะก็คือทำ sound แบบ Randy Rhoads ซึ่งนั่นก็แน่นอนแหละ MXR รุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ Randy Rhoads เขาก็ใช้คู่ตัวมา จนเป็นตำนานของOverdrive Distortion หรือ Fuzz Box สักอันหนึ่งนะครับ น้องเขาซื้อมาแล้วเขาไม่ชอบใจนะนี่คือชิ้นส่วนที่ส่งไปให้ช่าง นะครับให้ดูเลย นะครับ เปลี่ยนไฟจากแดงเป็นสีฟ้าสีม่วงนะ แล้วก็มี ตัวนี้น่าจะเป็น resistor แล้วก็ทรานซิสเตอร์อะไรสัก 2-3 ตัวนะ ก็แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น capa หรือเปล่านะฮะ เนี่ยเปลี่ยนหลายตัวนะฮะนี่คือสิ่งที่ช่างเขาถอดแล้วก็เปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็นี่ก็คือชิปตัวนี้นะ8ขาตัวนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วก็เก็บมาเป็นของอะไรนะครับ อ่ะ ทีนี้ การทำงานของเจ้าตัวนี้นะฮะ sound จริงๆเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบ boost อ่อนๆหรือ leveling boost หรือทำเป็นลักษณะแบบ ก้อนเดี่ยวๆที่จะเล่นของตัวเขาได้เลยนะครับ เมื่อเรา ตัวนี้นะมี2 knob นะ output เนี่ยเขาทำมาค่อนข้างดีนะเหมือนมี power ในตัวนะอันนี้เสียงแอมเปล่าๆเห็นไหม พอเหยียบเจ้าตัวนี้ไป เราไม่ใช้เร่งตัวนี้ ตัวนี้สามารถทำเป็น level boost ได้เลยนะ character จะไม่เปลี่ยนเท่าไหร่เพราะว่าชิปแบบ Germanium เนี่ย เวลา เร่งน้อยๆปรับเลเวลมันน้อยๆใช้งานมันน้อยๆเนี่ยมันก็จะไม่เปลี่ยน character เสียงเท่าไหร่แต่ว่าความเหนียวจะมีอยู่ในตัวการประมวลผลของเขานะ ช่างเนี่ย ผมบอกให้เลยว่าน่า จะมีประสบการณ์และความรู้พอสมควรนะฮะ ชื่อช่างนุนะฮะอยู่แถวจอมทองนะครับ ผมก็ไป search เจอในเน็ตนะฮะเขาก็ทำให้นะฮะ ราคาไม่ถึงพันนะเชื่อไหม ถอดตั้งหลายตัวเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็สั่งอุปกรณ์สั่งอะไรมาเปลี่ยนให้ข้างใน จนเจ้าตัวนี้จากที่ผมบอกว่า MXR ตัวนี้เนี่ยเสียงมันจะเหมือนเป็ดเขาร้องกันว่าเออใช่พี่ MXR รุ่นเนี้ยเสียงเหมือนเป็ดจริง <laughs> คล้องจองโดยไม่ได้นัดหมายนะผมบอกว่าเสียงมันคล้ายๆเป็ดอ่ะมันสั้นๆแผลๆปับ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 อย่างเงี้ยฮะ เขาบอกเออโอเคผมเข้าใจแล้ว นะแล้วก็เลยจัดการทำให้ นะครับคิดราคาไม่ถึงพันนะครับผมบอกคิดแพงๆหน่อยก็ได้ถ้าฝีมือดีแล้วก็ทำได้ดีขนาดนี้นะครับ นะฮะเนี่ยคือ leveling boost ได้เลยไม่ใช้ ตัวแอมธรรมดาพอมา boost ตัวนี้ปุ๊บเหมือนเร่ง volume แอมมีกำลังขับเพิ่มขึ้นเฉยเลย นะฮะ นะ ติดอะไรเนาะอ๋อตกตัวนี้ผมไม่ได้ล้างสายทีไว้ อันนี้ ปิกอัพตัว bridge เนี่ยนะฮะซึ่งกีตาร์ที่ผมใช้ก็คือเจ้าตัวเนี้ย ตัวลายเยินๆเนี่ยนะ ปกตินี่ปิกอัพตัว bridge เนี่ยเวลาใช้กับแอมป์ธรรมดาเนี่ยนะเสียงมันจะแหลมมาก ไหมแห้งๆกรอบๆ พอใช้เจ้า MXR เข้าไป ความเหนียวมาเต็มเลย ความอ้วนอุ่น ซึ่งยังไม่ได้ใช้ประกอบกับตัวนี้นะเพราะนั้นการทำงานของเจ้าตัวนี้เนี่ยมีผลต่อ ความเข้มของ distortion ที่ใช้ด้วยเช่นกัน เมื่อเรา output มันน้อย การทำงานของชิปแบบ Germanium เนี่ยมันก็จะส่งผลให้ ความ เข้มของเสียงแตกหรือเสียง distort หรือเสียง fuzz ที่พุ่งออกไปเนี่ยก็น้อยลง นะดูนะครับเดี๋ยวผมเร่งแอมป์ให้ดังอีกนิดละกัน ประมาณนี้ ดูนะ เอาล่ะ ยังเป็นปิกอัพตัวล่างเหมือนเดิมนะฮะ พอเราเร่งตัวนี้มากขึ้น มันเหมือนกับ เพิ่มความ เข้มของสัญญาณเสียงแตกขึ้นมาด้วย ยืดยาวทีเดียวนะพอเร่งตัวนี้มากขึ้น ปิกอัพตัวล่าง มันทำให้กีตาร์มันมีความโปร่ง แต่มีความเหนียวของสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะ พอเราเร่งสุดมันจะดังมากเลยมันเหมือนเร่ง power amp ขึ้นเฉยเลยนะ แอมป์ปกติดังแค่นี้เองพอเหยียบตัวนี้ปุ๊บ โอ้โห power ขึ้นมาเยอะเลย มันดีตรงไหนไอลักษณะการที่สามารถที่จะมีเอฟเฟกต์ก้อนหนึ่งมี leveling boost ได้เนี่ยนะ ดีตรงนี้ฮะ กรณีที่เราใช้คู่กับตัวนี้ พ่วงไปกับเอฟเฟกต์อีกตัวหนึ่ง ดูนะฮะ ผม เร่งไว้ที่เที่ยง เห็นไหม sound มัน พอเร่งสุด มันเหมือนเป็น leveling boost เป็น booster ไปในตัวเลย แล้วมันดีตรงไหน มันดีตรงที่ว่าสัญญาณตัวต่อไปที่จะพุ่งเข้าหาเอฟเฟกต์ตัวถัดๆไปเนี่ย มันไม่เกิดการ drop นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มีความเข้มที่สามารถที่อัปเกรด ความเข้มของสัญญาณได้จากตัวเอฟเฟกต์ก้อนตัวนี้ ซึ่งในขณะที่ถ้าเป็นเอฟเฟกต์ทั่วๆไป ที่ไม่มีลักษณะ เป็น level boost เนี่ยฮะ หรือ booster นะครับ มันจะสัญญาณจะค่อยๆ loss เมื่อผ่านวงจรตัวต่อไปตัวต่อไป เมื่อเอฟเฟกต์ตัวท้ายๆบางทีเมื่อสัญญาณมาไม่เข้มพอ มันก็ไม่กินเอฟเฟกต์คำว่าไม่กินเอฟเฟกต์นะฮะ <laughs> มันก็คือส่งผลให้เอฟเฟกต์ตัวนั้นนะออกมาเสียงไม่เต็มหน่วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ มีประโยชน์อย่างยิ่งทีเดียว ในกรณีที่ นะ เสียงจงเสียงจี น้อยมากนะฮะ ผมเหยียบพื้นนะ ผมยกเท้าออก นี่เสียงจีหายเลย กีตาร์ตัวนี้ฮะ ตัว single coil เนี่ย ครับ นี่ไง ยืดยาวเลยนะ นี่คือคุณสมบัติของไอ้ Germanium chip ที่ทำใน MXR Distortion ตัวนี้ตัว Plus ตัวนี้นะฮะ ดูเหมือนแตกไม่เยอะใช่ไหมฮะ ไม่สะใจ เอาล่ะ ทีนี้ประโยชน์ของเขา มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาจะให้ sound หรือให้เสียงแตกที่สะใจ ตัวเขาจะให้ความสะใจก็ต่อเมื่อ เขาเอาไป boost เสียงแตกสักตัวหนึ่ง นะฮะ เสียงแตกตัวนี้อยู่ประมาณนี้ แรงไปนะฮะ ผมจะให้อยู่ประมาณนี้ ก็แรงแล้วนะฮะ ฟังดูเหมือนแรงนะ ฟังดูเหมือนแรงกันนะฮะ ลองดูแล้วกันนะ ผมเหยียบพื้นนะมันจะจี่นิดๆ เพราะว่าตัวนี้เอฟเฟกต์ตัวนี้มันจะเก็บเสียงจี่ไม่ค่อยดีตัวสีม่วงนี่นะฮะ ผมให้ประมาณนี้แล้วกัน นะ เราใช้แค่ครึ่งหนึ่งของตัวนี้เหยียบเข้าไป นะฮะ ประมาณนี้นะ ลองอีก จากเมื่อกี้ที่ได้ยินว่า มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เหมือนหนืด อ้วนๆหนืดๆ ไม่แรงเท่าไหร่ ไม่ใช้ นะ เหมาะสำหรับที่จะไป boost ตู้มากๆเลยฮะตู้ที่มีเสียงแตกดีๆนะฮะ ซาวได้ทีเดียวนะฮะผมลองดูนะ จะเหมือนไหม จากเสียงแตกดาดๆที่จำลองหัวแอม แบบเสียงแตกธรรมดาเนี่ยอย่างเงี้ย พอกดเจ้าตัวนี้เข้าไปปุ๊บโอ้โห ได้ character ของ Germanium Fuzz ชัดเจนมากครับ เอาลองเร่งให้สุดสินะ สังเกตไหมว่า ทั้งที่ตัวของมันเองเนี่ยเมื่อไม่ใช้ตัวนี้นะฮะ มันจะดังลั่นเลยเมื่อเราเร่ง volume นะ เห็นไหมดังลั่นเลย นั่นคือสัญญาณมาเข้มเต็มมากส่งเข้าสายเส้นนี้วิ่งเข้ามาตัวนี้ มันไม่ได้ดังขึ้นเยอะเท่าไหร่ฮะ เห็นไหมฮะ แต่เขาจะส่งสัญญาณที่เข้มเข้าหาเจ้าตัวนี้ นะ เข้มมาก ทำเสียงแบบ ที่เขาบอกนะ Randy Rhoads แจ่มทีเดียวนะครับ ก็อย่างว่าแล้วกีตาร์ single coil มันก็เก็บสัญญาณรบกวนได้ประมาณนี้นะฮะ ถ้าไม่มากก็คงจะไม่ค่อยจี่เท่าไหร่นะนี่ พอมากมันก็จะจี่นะฮะเท้าเหยียบพื้นก็กระแสไฟก็จะลงนะฮะถ้ายกมันก็จะหายไปนิดหนึ่ง ใช้เข้าเปล่าๆเป็นลักษณะแบบเล่นแบบบลูส์นะฮะ พ่วงกับตัวนี้ ตกซะแล้วมือก็แรงไปหน่อยผมไม่ได้ยึด T-string ไว้ นะได้ sound ของมันเลยอย่างนั้นเลยนะครับถ้าเราไม่ใช้เจ้าตัวนี้ปิดดูนะฮะ ดูนะครับนี่คือเร่งสุดเลย ได้ sound fuzz เลยนะ ก็จะตกเลยผมไม่ได้ยึด T-string นะ เพราะกำลังปรับ action มันใหม่ นะ ซาวในตำนานเลยนะครับ ขอบคุณมากที่ดูกันนะฮะ ใครชอบใจก็ไปหาซื้อมานะครับ ก็ราคาตามกล่องนี้น่าจะอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะที่ของแท้นะ มี serial number อยู่นี้ด้วย แล้วก็มี serial number อยู่ในใบ ของเขาด้วยนะฮะ warranty นะ ใบรับประกันนะครับ แต่นี่คงประกันไม่ผ่านแล้วล่ะ เพราะว่าน้องเขาไป modify มาซะแล้ว เปลี่ยนไฟเป็นสีฟ้าสีม่วงเพื่อที่เขาจะชอบสีแบบนี้นะ อันนี้ของแท้ของ Dunlop นะครับนี่ serial number อยู่นี่นะครับ นะเจ้าตัวยังไม่รู้เรื่องเลย ผมยึดเลยแหละ <laughs> ไม่จ่ายตังค่าทำเขาเนี่ย เดี๋ยวผมยึดไว้ก่อน อันนี้พูดเล่นนะฮะไปเอามาให้น้องก่อนนะครับ นะตกเรื่อยเลย เดี๋ยวต้องยึด T-string ก่อนนะครับ ใช้คู่กับตัวนี้มันมากฮะ เยี่ยมทีเดียว